What you doing in my head? I paint a picture. Woo! Why don't you come on over, Valerie? Yeah, Valerie. Why don't you come on?
จะได้ดูได้แกจะทนความเพี้ยนไม่ได้กี่วัน
โอ้ยแจ๋วแจ๋ว
ผมกระซิบแต่แรกแล้วเลือกพี่โจ้แน่ๆ
คนนี้แจ๋ว
ดูจากหน่วยก้านแล้ว
คนเป็น artist จะเป็นอย่างนี้
คนนี้แจ๋ว
แจ๋วมาก
ครับผม
มันไม่ได้เพี้ยนทำใครเดือดร้อนมันก็เพี้ยนในตัวของมันเองอะ
สุดยอดว่ะ
เฮ้ยพี่แบบไม่ธรรมดาเนี่ย
พี่เจริญครับ คือที่ผมจะบอกว่าผมไม่กล้าพูดถึงพี่ปุ้ยเนี่ยนอกจากเขาจะเสียงดีแล้วมีอีกเหตุผลหนึ่ง ผมกลัว
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ปุ้ยเป็นคนน่ารักมาก คือหน้าตาเขาเนี่ยอาจจะดุไปอย่างนั้นเองด้วย character เขาด้วยเ, เวลานั่งคุยกับเขาเปิดใจคุยกันหรืออะไรก็ตามแต่เขาเป็นคนที่สนุกตลกออกจากโกโก้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมีอะไรมุมนี้ให้ได้ดูด้วยไปชมครับ
ครั้งแรกเลยประมาณม หนึ่ง ที่เริ่มประกวดแล้วก็คือค่าน้ำนมร้องเพลงวันแม่อันนั้นไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าพี่มัวแต่เต้นหรือไม่รู้ ค่ะก็ คิดว่าในทีวีเขาร้องไปด้วยเต้นไปด้วยก็ยังแยกไม่ออกว่าค่าน้ำนมมันไม่ต้องเต้นหรืออะไรเงี้ยแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าหัวหัวลูกก็เต้นเต้นคล่อมไปเต้นคล่อมมายกมือทุกคนช่วยกันร้องหน่อยพี่ก็ทำเออใช่ใช่
เขาดูนะเขาเป็นพี่เห็นหน้าอาการคน
เห็นเขาก็งงๆก็เด็กคนอื่นเขาก็เรียนมาเรียบร้อยกันอันนี้
ผมยังมีอีกเรื่อง
อะไร
ที่ต้องบอกให้โจโจ้ทราบ
อะไรครับ
ที่ต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบเมื่อก่อนนี้
ในอดีต
ทุกเวทีประกวดร้องเพลง เวทีไหนที่มีเจนนิเฟอร์คิม เวทีนั้นต้องมีปุ้ยพี่ปุ้ยไม่ได้เป็นผู้จัดการพี่คิม แต่ถ้าเกิดพี่คิมเป็นคนไปประกวดพี่ปุ้ยก็ต้องไปประกวดด้วยเขาประกวดรุ่นเดียวกันขึ้นเวทีด้วยกันมาตลอดอันนี้ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเรายังเด็กมากๆนะ
แล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามาประกวด The Voice อีกครั้ง
จริงๆอ่ะผมมองนะคือผมกับทีมงานเนี่ยมองว่า อาจจะเอ๊ะ มาทวงบัลลังก์ของความเป็นเจ้าแม่
เวทีประกวดร้องอะไรอย่างนี้
หรือเปล่าหรือ เฮ้ยคิดถึงคิม แล้วแบบว่าไม่เจอคิมตาม
ไม่มีเบอร์โทร
อ่ะแล้ว
ประกวดดีกว่า
ไม่ได้ประกวดแล้วกัน
โอ้ตายถ้ายากขนาดนั้นก็เดี๋ยวไปถามเหตุผลเขาจริงๆดีกว่านะว่าเป็นยังไง
The Voice นี่เคยดูที่เมืองนอกรู้สึกว่าใกล้เคียงกับตัวเองที่สุดคือจริงๆประกวดเวทีอื่นมาแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันยังต้องใช้อย่างอื่นมากกว่า inner แต่ว่า The Voice เนี่ยรู้สึกว่าใช้ feeling ใช้ inner ของเราจริงๆที่แบบ ไม่ต้องมีอะไรเลยมีอาวุธคือเสียง
อืมเรียกว่าอ่ะ เข้าใจคือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมีเวทีประกวดอยู่หลายเวทีแต่ว่าอาจจะไม่มีเวทีที่เหมาะสมเท่ากับ
อืม
The Voice ของเรา
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับนักร้องจะเสียงดีแค่ไหนหรือว่าคุณจะมีพลังเสียงที่มันแบบว่าล้นปรีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดขาดทีมงานที่ดีขาดเครื่องชูรสที่ดีที่เรากำลังพูดถึงก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
part ดนตรีวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์จาก part ดนตรีซึ่งผมไปนั่งสัมภาษณ์กับตัวเอง
เดี๋ยวรอชมช่วงหน้า
ช่วงหน้าสักครู่ครับ